สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆ สไตล์ผู้บริหารมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี Extremo ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานฟังก์ชันเนี่ยมาครบเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก Camry หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด นะคะ สามารถใช้ดอกเบี้ยรถโดนใจได้ด้วยนะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนสูงสุด เจ็ด ปี ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครที่สนใจนะ ห้ามพลาดติดต่อกันเข้ามาได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีขาวสวยๆเลยนะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ เป็นตัว Camry Extremo เนาะ เป็นตัวชุดแต่งจากโรงงานนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ย การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เขาจะเปลี่ยนศูนย์อยู่ตลอดเลยนะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติจากศูนย์ได้นะคะ เลขทะเบียนนะ ได้เป็นเลขนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่ผอพึ่ง หนึ่งศูนย์หกสอง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ มาพร้อมไฟ daytime นะ โคมไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าฝั่งละหนึ่งจุดนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ฟังก์ชันของรถคันนี้เนี่ยถือว่าได้มาครบเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ณัฐรีบมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวทางเราเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีนึงเนาะ แต่ว่าเรื่องของการชนหนักเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะสำหรับล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิม ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูสี่ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เส้นใหญ่ๆเป็นเอกลักษณ์ของตัว Camry เขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลย สภาพสวยเลยนะคันนี้สำหรับกุญแจนะคะ ลูกค้าหน้าตากุญแจเขาจะเป็นแบบนี้เนาะสามารถปลดล็อกรถได้อัตโนมัติเลยนะคะ ลูกค้ามีกุญแจอยู่ข้างๆเนี่ยก็ล็อกรถได้อัตโนมัติ หรือว่าปลดล็อกได้อัตโนมัติแล้วนะคะ เป็น smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภายในเนาะภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าได้เป็นฟิล์มลามิน่าเลยนะ มีโลโก้ฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะคะ เป็นฟิล์มลามิน่ามือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวเบาะคนขับนะสามารถเซตปรับระดับได้ด้วยนะคะ นี่สามารถเซตเซตระดับเบาะไว้ได้ด้วยนะคะ คนขับที่หนึ่งคนขับที่สองนะคะ ตั้งเซตได้เลยนะ ระบบ central lock นะคะ กระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะ ฟังก์ชันเนี่ยมาครบเลยนะคะ ลูกค้าระบบกันลื่นไถลมาพร้อมระบบเตือนนะคะ เวลามีรถอยู่ข้างๆเนาะเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนให้อัตโนมัติเลยนะคะ ตัวเตือนเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกนะ ด้านนอกกระจกมองข้างเนี่ยมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless start มือ เลขไมล์นะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านเนาะเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เนาะดีไซน์พวงมาลัยนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นหุ้มหนังด้ายแดงเนาะส่วนด้านบนนะคะ จะดีไซน์เป็นส่วนของลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยนะคะ สภาพภายในเนี่ยสวยๆเลยนะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารต้องตัว Camry นี้เลยนะคะ ได้ในส่วนของหน้าจอ touch screen ด้วยนะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ แล้วก็มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมเลย เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะ ตัวนี้ฟังก์ชันถือว่าได้มาครบเลยนะคะ ลูกค้าแอร์เป็นแอร์ออโต้นะ เสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ มีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นม่านหลังเนาะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวนัดส่องด้านหลังให้ดูนะคะ ลูกค้าอ่ะดูตรงกระจกหลังนะคะ ตรงด้านหลังเนี่ยยังไม่มีม่านอะไรเนาะแต่พอนัดกดปุ่มนะคะ ลูกค้านี่เลย ม่านไฟฟ้าขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะคะ ได้เป็นม่านหลังแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ ฟังก์ชันเนี่ยมาครบเลยนะคะ ก็ต้องขึ้นชื่อเลยเนาะสำหรับรถผู้บริหารเนี่ยก็ต้องเป็นตัว Camry นะคะ มีระบบนำทาง Navi ให้นะ แต่ว่าตัวนี้ เอส ดี card เราถอดเก็บไว้ให้นะคะ เดี๋ยวนัดเบิกให้อีกทีวันส่งมอบเนาะ มีกล้องถอยหลังให้พร้อมเลยนะคะ เป็นกล้องถอยหลังที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยคันนี้นะ แล้วก็นี่เลยนะคะ คอนโซลตรงกลางเขาดีไซน์เป็นแบบลายไม้มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ มี wireless charge ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้ iPhone เนาะสามารถชาร์จแบต iPhone ได้ด้วยนะคะ กดปุ่มเปิดตรงนี้นะนี่ ชาร์จแบต iPhone ได้นะคะ ที่พักแขนเนี่ยใหญ่ ๆ เลยนะ เปิดเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ภายในสวยหรูหราเลย บอดี้กว้างๆนะคะสำหรับเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังไฟฟ้านะคะ เบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ลูกค้านี่สามารถเซ็ตปรับระดับได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ เราคัดเกรด A ให้ทุกคันนะคะ การันตีได้เลยนะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆเลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะ มีแอร์นั่งด้านหลังเป่ากันสบายๆเลยนะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ส่วนเบาะตรงกลางนะ ลูกค้าดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องทะลุนะคะ เปิดทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เลยนะคะ ถือว่าสวยหรูเลยเนาะคันนี้เหมาะสมกับผู้บริหารนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้บริหารเนาะบุคคลทั่วไปก็สามารถขับรถแคมรี่ได้นะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ก็ติดต่อมาได้นะ ส่วนตรงกระจกด้านหลังนะคะ มีม่านบังแดดให้เหมือนกันเนาะตรงนี้ลูกค้าก็สามารถดึงขึ้นดึงลงปิดบังแดดได้เลยนะคะ ใครที่สนใจเนาะติดต่อมาได้นะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ คันนี้นะจะได้ในส่วนของชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันจากโรงงานนะคะ สวยๆเท่ๆเลยนะ เป็นตัว Camry สองจุด ศูนย์ จี Extremo นะคะ ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะ สภาพสวยๆเลยนะคะ มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เจ็ดกไก่ผอพึ่ง หนึ่งศูนย์หกสอง นะคะ กรุงเทพมหานคร มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ สี่ จุดกันเลยนะ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะคะ กล้องถอยหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ลูกค้า สภาพสวยเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เรื่องโครงสร้างนะไม่ต้องกังวล การันตีโครงสร้างให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ ด้านล่างนะคะ อุปกรณ์นะคะ ล้ออะไรแม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างส่องลงไปนะ สภาพเดิมๆนะคะ สวยๆเลย ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ คัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากศูนย์บริการได้นะ ศูนย์บริการโตโยต้านะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆสูงสุด เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆกันไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะนี่ แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนเช็คประวัติศูนย์ได้นะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้คันนี้ไปครอบครองรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัว Camry Extremo มีเข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะ ปีใหม่สภาพสวยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษก็สามารถใช้ได้นะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ นัดยินดีให้บริการนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ ยู วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ เชื้อเพลิงเบนซีนขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะ สภาพนะคะเดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ สภาพเดิมๆ สภาพสวยๆนะคะ ในส่วนของรอยซีลนะคะ รอยซีลเนี่ยเดิมๆจากโรงงานนะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัด จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ แล้วก็ตัว Camry เนี่ยเขาจะมีชุดโช้คนะคะ ช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะ ต้องบอกเลยว่าสวยหรูครบครันเลยนะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะคะ แล้วก็หัวน็อตด้านในนะ ส่องให้ดูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนจุดเม็ดอาร์ตด้านในกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะคะ ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะ สภาพสวยเลยนะคะ คันนี้รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ใครที่สนใจคันนี้นะคะ Camry สองจุด ศูนย์ จี Extremo ปี สิบเเจ็ดจุดสิบแปด นะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้นะคะ ณัฐยินดีให้บริการ หรือเข้ามาดูรถจริงกันได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ